Five, 4, 3, 2, 1.
Just like before. It's yesterday once more.
สวัสดีครับ
พิธีกรป้ายแดงมือใหม่ทั้งคู่ ผู้อำนวยการสร้าง ผู้กำกับและตัดต่อ วันนี้เราเอาคลิปที่เราทำไว้ใน Home Video ชุดต่างๆ ตั้งแต่ปีแรกเมื่อ 20 ปีก่อนไล่มาทุกปีแล้วเก็บเอาส่วนที่ ดูดีดูสนุก คิดว่าดูสนุกแหละ เอามาฝาก ให้พิธีกร ดำเนินรายการต่อไปเลยอ๋อตอนท้ายมีแถมนิดนึง ความยาว 40 นาที สนุกไปดูกันเลย